ครับทุกคนอยู่กับช่องธนภัทรนะครับ วันนี้ครับน้ำปล่อยเยอะมาก สตรอเบอร์แหล่มากเลยนะครับ ทุกคน ทุกคนดูไว้เลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้อาจจะพูดตอแหล หลุดปากไปนิดนึงแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน ดูได้เลยครับ ซูมให้ดูแล้วนะน้ำยิ่งปล่อยมา อยู่นะ เห็นไหม เห็นได้ว่าตรงนี้อาจชัด เพราะว่าไม่ได้เปิดมุมกล้อง ของตรงโน้นนะครับ แต่ดูสิ ทุกคนมันทำอะไรกับเราไว้ เราต้องมาจานให้หมดนะครับ หมดสิ้นหมดสุขนะครับ นี่นะครับ นู่นนะบ้านที่มาเลยนะครับ อ่าผมจะให้ทุกคนดูได้เลยนะครับ นี่นะครับผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ กล้องผมเสีย อาจจะดูได้แต่ว่า มันเป็นอะไรที่แย่และลำบากมาก และก็ที่แย่มากครับทุกคน ดู นะครับทุกคน อุ้ยอุ้ย นี่คือจะเริ่ม ดูตรงนั้นสิ เห็นไหมประจานให้หมด เห็นไหม ประจานให้หมดบ้านหลังนั้น เลย แล้วก็บ้านคุณออดด้วยนะครับ แล้วก็บ้านเตาเผา ไหนอยากให้ดู คนไหนให้ดู รถตรงนั้นนะครับ ใช่เลยนะครับ ก็ คลิปก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะปิดกันเลยนะครับ แป๊บนึงค่ะคุณปลดแป๊บ ปิดแป๊บนึงนะครับบ๊ายบายครับ